สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อแขนกระดิ่งอีกตัวหนึ่งค่ะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อผสมลายดอกผสมลายพัดเนาะ แต่ตรงกลางตัวเนี่ยถักเป็นตาข่าย แล้วก็หลักลงมาค่ะ เสื้อตัวนี้แบบบุภาว่าถ้าถักออกมาแล้วมันจะน่ารักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตรงดอกมันเนี่ยค่ะ เขาจะต่อดอกก่อนให้เป็นรูปคอเสื้อก่อนนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะ เสื้อตัวนี้จะเป็นคอสี่เหลี่ยมหน้าสี่เหลี่ยมหลังจะดีที่สุดนะคะ เพราะตัวนี้ค่ะดอกมันเขาใช้ 1 2 3 4 5 5 ดอกนะคะ ด้านหน้า แล้วก็ไหล่เนี่ยใช้2ดอก ก็เท่ากับไหล่เนี่ย4ดอกนะ ฝั่งละ2 ด้านหน้านี่5 แต่ของบุภาลองถักออกมาแล้วค่ะ 5 ไม่น่าจะอยู่เนาะ เพราะบุภาตัวใหญ่ อันนี้นางแบบเขาประมาณไซส์ S ค่ะ ไซส์ S แล้วก็พอถักดอกเนี่ยค่ะ รอบคอให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเสร็จแล้ว ก็มาถักเป็นระบายด้วยลายพัดเนี่ยค่ะ แต่ลายพัดเนี่ยบุภาไม่ได้มาสอนนะ ท่านผู้ชมก็น่าจะถักได้เนาะ ตรงลายพัดเนี่ยนะคะ ถักได้เป็นชายของเขาเนี่ยพัดชายเนี่ยทำมาเป็น4ชั้นนะคะ พัด4ชั้นเนาะ ถ้า4ชั้นแขนเนี่ยเราจะเอา4เหมือนของชายก็ได้ค่ะ หรือจะเอายาวกว่านั้นก็ได้เป็นแขนกระดิ่งนะ ทีนี้บุภาจะมาสอนตรงตัวดอกเนี่ยค่ะ ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ สอนตัวดอกแต่ตรงกลางตัวเนี่ยไม่ได้มาสอนนะคะ เพียงแต่ว่า เอาแบบเสื้อมาให้ดูเนาะ แบบเสื้อมาให้ดูแขนกระดิ่ง บุภาเห็นแล้วก็น่ารักดี เสื้อตัวนี้น่าจะถักแป๊บเดียวได้ แป๊บเดียวเสร็จค่ะ คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะ ด้วยลายที่มันเป็นลายง่ายๆผสมกัน แต่ออกมาแล้วบุภาว่ามันเป็นเสื้อสวยอีกตัวหนึ่งเลยนะ เสื้อตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักดอกตรงนี้นะ ถักดอกตรงนี้ บุภาจะมาแนะนำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีถักกันเลยค่ะ อันนี้บุภาใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 ของวีนัสนะคะ อันนี้ยังไม่ได้รีดนะ เบอร์ 20 ของวีนัส ถักดอกมันไม่ได้ใหญ่นะคะ ดอกมันไม่ได้ใหญ่ ดอกไม่ได้ใหญ่ ทีนี้ว่าด้านหน้าเนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองทาบดูแล้วกันเนาะว่าจะต้องใช้กี่ดอก เพราะของนางแบบเนี่ยเขาไซส์ S เนาะ นางแบบเขาไซส์ S เขาใช้ 5 ดอกได้ แต่ของบุภาเนี่ยไม่น่าจะอยู่ค่ะ ไม่น่าจะอยู่ 5 ดอก เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักดอกกันค่ะ ไหมบุภาใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 มันจะเส้นใหญ่นะคะ นี่เบอร์ 20 นะ ใช้เส้นเดียว ส่วนเข็ม ใช้ 0.95 mm ค่ะ 0.95 mm เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีถักดอกนี้กันเลยค่ะ อันนี้ขึ้นต้นด้วย 7 โซ่นะคะ ภูผาเอา 7 โซ่เนาะ 7 โซ่ ใช้7โซ่นะคะ7โซ่แล้วก็ห่วง ตรงที่เศษไหมมันบุผาไม่เก็บนะ แล้วก็พับไปกับไอ้ตัวนี้ค่ะเราถักไปอันนี้ก็3โซ่นะคะขึ้นหลัก3โซ่นะ ทำหลัก4หลักค่ะ รวมกับที่ขึ้น3โซ่นะเป็น4หลักอันนี้ได้หลักที่2แล้วนะคะ หลักที่3พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ4หลัก นี่นะก็จะได้4หลัก แล้วก็3โซ่ค่ะ1 2 3 3โซ่ พันหัวเข็ม1ครั้งทำหลักค่ะ นี่นะคะ แล้วก็3โซ่3โซ่ มันจะได้4กลีบค่ะในห่วง นี่นะคะ แล้วก็ทำหลัก4หลัก1 2 3 4 4หลักนะคะ แล้วก็3โซ่ พันหัวเข็ม1ครั้ง ทำหลัก1หลัก ไอ้หลัก1หลักนี้ก็4หลักเหมือนกันนะคะรอบในนี้นะ1 2 3 3โซ่ แล้วก็มา4หลัก นี่หลักเดียวๆนะคะ1 2 3 4 บุผาถักมือซ้ายนะคะท่านผู้ชมอาจจะดูขวางๆนิดนึงเนาะถักมือซ้าย จะดูแบบ เดี๋ยวดูไปก็จะชินค่ะ <laughs> โดยที่ถนัดซ้ายเนาะ3โซ่นะคะ3โซ่1 2 3 4หลักนะคะ4หลัก แล้วก็3โซ่ แล้วก็พันหัวเข็มหลัก เอาสีม่วงถัก1 2 3ชนนี่นะคะ มันจะได้รูปลักษณะนี้ นี่นะสี่มุม ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงนะคะม้วนเข็มกลับมานิดนึง แล้วก็เกี่ยวนะคะ5โซ่ค่ะ5โซ่นี่นะคะ แล้วก็5โซ่ มันจะได้8ห่วง รอบวงกลมนะคะ นี่นะ ด้วยแบบเสื้อเขามาแต่แบบเสื้อนะคะแพทเทิร์นเขาไม่มานะ บุปผาเอามาแกะลาย ก็อาจจะมีเหมือนแบบบ้างไม่เหมือนแบบบ้างนะคะ แต่ว่าแบบก็ได้ใกล้เคียงถักออกมาเป็นดอกแล้วใกล้เคียงกับของต้นแบบค่ะ นี่นะคะ5โซ่ค่ะ ตรงที่ เนี่ย1 2 3 4 5 6 7มันจะ8ใช่ไหมคะตรงนี้พอที่เราจะชนถักมา2โซ่นะคะ2โซ่แล้วก็พันหัวเข็ม พันหัวเข็มนะคะ ตรงนี้นะพันหัวเข็ม นะคะตรงจุด แล้วก็5โซ่5โซ่นะคะเกี่ยวตรงนี้ ตรงนี้เราจะทำที่จะขึ้นมุมค่ะขึ้นมุมตรงกีบขึ้นมุมนะ ก็ใช้5โซ่ค่ะ5โซ่5 6 7ใช้7โซ่นะคะ7โซ่นะ7โซ่นะคะ ลงห่วงนี้ แล้วก็ใช้5โซ่ โซ่ปกติใช้5ไอ้ตรงที่จะเข้ามุมนะคะใช้7นี่นะ ตรงที่เราจะทำกีบมันอีกรอบหนึ่ง5โซ่ มา2ห่วงนี่นะคะ แล้วก็มา7 1 2 3 4 5 6 7 7คล้องตรงนี้ แล้วก็1 2 3 4 5 5โซ่1 2 3 4 5 5มันจะได้เป็น4มุมนะคะ4มุมนะ5โซ่นะคะ ตรงนี้ก็7เนี่ยค่ะได้2มุมแล้วนี่นะ1 2อันนี้มุมที่3 5 6 7 7เอาแค่7พอไม่ต้อง8นี่นะคะ2 3 4 5 5 1 2 3 4 5นี่นะคะ ตรงนี้ก็7 1 2 3 4 5 6 7 7นะคะลงห่วงเดิมนะ ห่วงตรงนี้1 2 3 4 5 5นะคะ ตรงนี้ตรงที่จะมุมนะคะตรงที่มุมนะใช้2โซ่นะคะ2โซ่2โซ่แล้วก็พันหัวเข็มนะ ตรงที่จะชนมุมเนี่ยค่ะ นี่นะ แล้วก็ใช้5โซ่ อันนี้5โซ่เกี่ยวตรงนี้ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะทำหลัก ลงในห่วงนี้ บุปผาใช้ทั้งหมดพันหัวเข็ม1ครั้งใช้5หลักค่ะท่านผู้ชมจะเอา6ก็ได้นะคะแต่บุปผาเอาแค่5 1 2 3 4 5แล้วก็3โซ่1 2 3แล้วก็อีก5 5หลักค่ะ5หลัก1 2
ป่าลูกมันในกรงใช่ป่ะ
3 4 5 5เสร็จแล้วก็เกี่ยวตรงนี้นะคะเกี่ยวนี้ เกี่ยวดึงแบบนี้นะคะนี่นะ แล้วก็5โซ่ค่ะ5โซ่นี่นะ เกี่ยวตรงนี้ อันนี้มุมอันนี้มุมนะ แล้วก็ตรงนี้5หลัก 1 2 3 4 5แล้วก็3โซ่3อันนี้มุมตรงเนี้ยที่จะต้องไปต่อกับดอกอื่นนะคะ มุมตรงนี้นะ เดี๋ยวอีกสองมุมเดี๋ยวบุภาจะไปต่อให้ดูนะ นะคะ ดอกมันไม่ใหญ่ค่ะดอกมันเล็ก แต่ของนางแบบน่าจะเป็นไหมใหญ่กว่านี้นะ <laughs> ไหมน่าจะใหญ่กว่านี้ หรือไม่ก็นางแบบ ตัวเล็ก ไซส์ S ไซส์ S พอไซส์ S เสื้อมันจะตัวนิดเดียวค่ะ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้นะ ได้2มุมแล้ว 1 2 3 4 5ทีนี้มุมนี้ที่เราจะไปต่อนะคะอีก2มุมเนี่ยเราจะไปต่อกับอีกดอกหนึ่งนะ มันจะต้องถักไปต่อไปนะคะไม่ใช่ถักเสร็จ เป็นดอกแล้วถึงมาต่อมันไม่สวยนะคะต้องถักไปต่อไป มันเหลือ2มุมเราก็ เว้นไว้2ที่เราจะต่อเนี่ยค่ะ3 4 5 5หลัก ทีนี้ตรงที่มุมที่ต่อเราใช้3หลักใช่ไหมคะเราก็ถักไป1โซ่เราใช้3โซ่ใช่ไหมเราก็ถักไป1โซ่ ทีนี้เราจะมาต่อก็ดูด้านหน้าด้านหลังอันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหน้าไปด้านหน้า ดูด้วยนะคะเวลาต่อนะ หลังกับหน้ามันจะไม่สวยนะ นะคะ พอเกี่ยวเสร็จแล้วก็ถักมา1โซ่นะคะ1โซ่แล้วก็มาทำหลัก5หลัก3 4 5พอ5เสร็จแล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้ก่อนนะเกี่ยวตรงนี้ก่อน ตรงที่เราจะขึ้น5โซ่เราก็ไป2โซ่ค่ะ2โซ่ แล้วก็มาเกี่ยวกับตรงนี้ตรงกลางเนี่ยค่ะเนี่ย แล้วก็2โซ่ถักมา2โซ่ แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้ กลับมาเกี่ยวดอกนี้ อันนี้คือวิธีต่อดอกนะคะแล้วก็มาถัก ตรงนี้ให้มันเสร็จเนาะอีกมุมเหลืออีกมุมหนึ่ง นี่เราก็ 3 4 5แล้วก็1โซ่ คลิปของบุภาไม่ตัดต่อนะตัดต่อไม่เป็นค่ะ มีหลายท่านบอกว่าทำไมไม่ทำให้เสร็จเป็นตัว ก็ตัดต่อไม่เป็นนี่แหละค่ะแล้วบุภาไม่ได้ถักทุกตัวทุกลายที่เอามาลงนะคะ ไม่ได้ถักทุกตัวเนาะ มีสอนคลิปไว้ให้อยู่ค่ะวิธีทำแขนวิธีทำคอ วิธีทำแขนวิธีทำคอเสื้อโครเชต์นะคะ ไป search ข้อความแบบนี้ search Google ก็ขึ้นค่ะมีหลายท่านที่สอนไว้ของบุภาก็มีอยู่หลายคลิปอยู่ค่ะ วิธีทำแขนวิธีทำคอเสื้อโครเชต์นะคะเวลาเราพิมพ์ลง Google นะคะ พอตรงนี้เราก็ชนตรงนี้นะคะ ก็ชนรอบพอดีเนี่ยค่ะ ชนรอบพอดีแล้วก็ตัดใหม่ ก็จะได้ลักษณะนี้ อันนี้ยังไม่รีดเนาะ สีมันม่วงๆพอดีมันเย็นแล้ว <laughs> วันนี้ลงคลิปช้า ไปเดินดอนหวายมาค่ะ ก็เลยจะไม่ลงก็ยังไงอยู่เนาะก็เลยเอามาลงนิดนึง เป็นคลิปสั้นๆ ตัวนี้บุภาจะถักอยู่นะคะเพราะว่ามันดูลักษณะแล้วมันน่าจะเสร็จไวมันน่าจะเสร็จไวนะ ด้วยลายนี้มันเป็นลายถ้าตัวไหนที่เสร็จไวเนี่ยแต่ก็จะได้เห็นบุภาใส่เสื้อตัวนั้นไวหน่อย บางลายที่มันเยอะบุภาก็จะไม่ได้ถักนะคะบางลายที่มันเยอะ ก็เลือกถักเป็นบางลายค่ะ ลายที่ถักง่ายก็จะถักได้ไวหน่อยนะคะ อันนี้คือรอยต่อนะเวลาไปรีดมันก็จะยืดมาอีกนะคะ จะย้วยมาอีกเนี่ย นี่นะคะตรงคอ พอเราไปถัก ดอกออกมามันก็จะโอเคค่ะนี่นะคะ มันจะได้ดอกลักษณะนี้ดอกมันไม่ใหญ่นะดอกไม่ใหญ่ ดอกเล็กๆนะคะเนี่ยดอกเล็กๆเพราะรอบมันน้อยนะอันนี้ไหมเบอร์20นะคะ ของบุภานี่ของนางแบบเขา5ดอกใช่ไหมคะของบุภาไม่อยู่ค่ะ <laughs> ไม่อยู่เฉพาะตรงคอเนี่ยบุภาต้องใช้4ดอกตรงคอนะคะ น่าจะ4 5 6 8ดอก เดี๋ยวต้องดูต่อให้เสร็จก่อนค่ะประมาณไอ้ตรงกลางเนี่ยค่ะถ้า3เนี่ยก็ จะเล็กไปนะคอเนี่ย3เนี่ยก็จะแคบไป ต้องใช้4ดอกถ้าไหมเบอร์20นะคะตรงคอเนี่ย ใช้ดอกใน4ดอกแล้วก็ไปข้าง อย่างละดอกก็ได้ค่ะแล้วก็ไปต่อแขนเป็นพัดเอา พออันนี้ สมมติว่าตรงนี้เราใช้4ดอกใช่ไหมคะอันนี้ของบุภาไซส์ XL นะไซส์ XL ถ้าใช้ตรงนี้ดอกหนึ่ง ตรงเนี้ยขึ้นดอกแล้วก็เราต่อเป็นพัดเลยก็ได้ค่ะ เราขึ้นแค่ให้มันเป็นรูปทรงของเสื้อคอกระเช้านะคอกระเช้า เนี่ยค่ะลองทำกันดูแต่ตรงนี้ก็อันนี้ก็เป็นหลักสองหลัก สองหลักเว้นหนึ่งโซ่ค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นโซ่ระหว่างกลางเนี่ยโซ่ระหว่างกลาง แล้วก็มาตรงนี้ระบายลองทำกันดูนะคะด้วยลายง่ายๆนะบุปผาว่าลายนี้ก็ออกน่ารักน่ารักดี สาวๆวัยรุ่นก็ใส่ได้ค่ะน่ารัก ยิ่งถ้าตัวผอมๆเนี่ยใส่สวยนะคะเสื้อแบบนี้เนาะแต่ของบุปผาถ้าทำก็ต้องทำมีแขนค่ะ ทำมีแขนลงมาประมาณครึ่งเกือบถึงข้อศอก <laughs> ทำน้อยกว่านั้นไม่ได้ แขนไม่สวยเนี่ยค่ะมาฝากไว้อีกคลิปหนึ่งขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ